ขอปรบมือดังๆให้กับ Paradise Beach Resort กับการได้รับรางวัลจาก ที ยู ไอ Championship Contest สองพันแปด ซึ่ง Paradise Beach Resort ถือเป็นสถานประกอบการแห่งเดียวบนเกาะสมุย ที่ได้อยู่ในอันดับที่ เก้าสิบ จากการแข่งขันจัดอันดับโรงแรมดังจากทั่วโลกค่ะ ด้วยความรับผิดชอบและเอาใจใส่ในสิ่งแวดล้อมแบบนี้ จึงทำให้ที่นี่ได้รับโล่สถานประกอบการที่พักสีเขียว หรือ Green Accommodation ระดับ Gold Class จากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ
ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เพื่อทำให้สิ่งแวดล้อมของเราปราศจากจากสารเคมี อี เอ็ม ซึ่งผลิตเป็นสำเร็จแล้ว อันนี้เป็นสูตรใช้สำหรับในการล้างห้องน้ำดับกลิ่นห้องน้ำแล้วก็อันนี้ใช้สำหรับในสวน มีเรื่องของสารขับไล่แมลงธรรมชาติโดยใช้จากการผสมใบสะเดา ก็คือเศษวัสดุที่ได้จากครัวแคนทีนใหญ่ซึ่งมีออกอยู่ทุกวัน ดังนั้นเราจะไม่ผลักปัญหาพวกนี้เข้าไปสู่เทศบาล เราจะเอามากำจัดโดยการทำ อี เอ็ม หรือที่เรียกว่ากากน้ำตาล โรงผลิต อี เอ็ม สถานที่ทำจริงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวลาที่ในครัวเขานำเศษผักผลไม้ที่เหลือใช้มาแล้วเนี่ย ก็จะมาพักไว้ตรงนี้ จากในครัวเรือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศษผักเศษปลา หรือแม้กระทั่งเศษข้าวหมูเนี่ย ถ้าเราไม่มีหมูที่จะเลี้ยงหรือสุนัขที่จะเลี้ยงเนี่ย เราก็ยังสามารถเอามาทำประโยชน์ในเรื่องของพวกนี้ได้ อย่างเศษผักเศษผลไม้เนี่ยก็มาหมัก อี เอ็ม ส่วนเศษข้าวแกงหรือข้าวอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่มีหมูหรือมีสัตว์ที่เลี้ยงเนี่ย เราก็นำไปทำปุ๋ยได้โดยการหมักอย่างถูกวิธี ขยะที่เราซื้อมาแล้วเนี่ย เราต้องคิดว่าเราจะทำไงเราซื้อมาทั้งร้อยเนี่ย เราจะกำจัดได้ทั้งร้อย เราอย่าคิดถึงในเรื่องของบริโภคอย่างเดียว เพื่อที่จะลดภาระไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทศบาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางสิ่งแวดล้อม ดังนั้นตอนนี้เราต้องทุกคนต้องมาตระหนักเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุด เพื่ออนาคตของเราและก็ลูกหลานเรา